ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และบรรดาเพื่อนพระภิกษุสามเณรทั้งหลาย คัดเศษหน้านี้ ก็ยังเป็นวันที่10ตุลาคม2526ความจริงผมเองก็รู้สึกดีใจ คิดว่าเมื่อตอนกลางคืนวันที่9มันจะตาย มันก็ไม่อยากตายกับฟื้นขึ้นมาพูดให้ท่านรำคาญอยู่ได้ ก็ยังมีความปลื้มใจในตัวเอง ที่ช่วยมาส่งผลให้ผมสร้างความรำคาญให้แก่คนอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาท่านเพื่อนภิกษุสามเณรที่อยู่ร่วมกัน แล้วก็บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทที่อยู่ร่วมกัน มองดูเวลานี้เป็น 7:30 น.โอ้ไม่ใช่โยม 8:30 น.กินข้าวแล้วก็นั่งคุยให้ชาวบ้านชาวเมืองรำคาญเล่นโกโก้ นี่เป็นเรื่องของคนเลวในพระพุทธศาสนา แต่ก็ผมก็นิยมความเลวอย่างนี้มานาน กว่าจะเลวได้เวลานี้ก็อายุจะเข้าไป70 ปีอยู่แล้ว ใกล้เต็มที เอาไหนๆมันยังไม่ตายก็สร้างความเลวสร้างความรำคาญต่อไป ขอทบทวนอารมณ์เดิม ทุกวันที่ท่านตื่นขึ้นมาเช้า ทบทวนอารมณ์เดิมเข้าไว้ ว่าอเจโลกิเลส กิเลสของอเจโลก มีเท่าไรที่พระพุทธเจ้าบอกว่าจงอย่าถือเอา แล้วก็ปฏิปทาที่ถูกต้องแต่สร้างกำลังใจเลว ที่จัดว่าเป็นอุปกิเลสมีเท่าไรที่พระเจ้าบอกว่าควรละ ทั้งสองอย่างนี้ตื่นขึ้นมาเช้ามืด รีบโยนทิ้งออกจากใจเสียทันที ถ้าหากว่ามันทำท่าจะไม่ไหวก็ต้องใช้ปัญญาบารมีเข้าช่วย แล้วก็ใช้วิริยะบารมีเข้าดันถอยหลังไป ใช้ขันติความอดทนในใจช่วยอดทนไว้จะเหนื่อยเท่าไรทนดันออกไปให้ได้ ตั้งสัจจะไว้ว่าพวกนี้ฉันไม่คบ แล้วก็ทรงอธิษฐานตัดสินใจว่าฉันต้องการจุดเดียวคือนิพพาน หลังจากนั้นเอาใจมาตั้งไว้ที่อุเบกขาบารมี เฉยต่ออารมณ์กิเลสทั้งหลายที่เข้ามารบกวนใจเขาจะโฆษณาบอกผมดีครับฉันดีครับข้าพเจ้าดีจ้าอาตมาดีจ้า จะยังไงก็ตามเราอุเบกขายันเขาไว้ เฉยไว้ไม่ยอมให้เข้ามาใกล้เท่านี้พอ ลุกรานมากเกินไปใช้วิริยะเข้าต่อตี ใช้ปัญญาที่เป็นคมกล้าเข้าฟาดฟันให้วินาศเด็กเด่นไป นี่กำลังใจของเราเป็นอย่างนี้จงอย่าเลิกว่าอย่าคิดอย่าลืมว่าเราอยู่ในฐานะเนคขมะบารมี เราเป็นนักบวชถึงแม้ว่าฆราวาสก็บวชทรงความดีไว้อย่างนี้ก็ถือว่าถือบวช ถ้ายิ่งเป็นพระโสดาสกิทาคานาคามีแล้วก็ยิ่งเป็นพระเต็มอัตรา เนื้อแท้เริ่มเป็นพระเข้ามาเต็มที่แล้วเหลืออรหันต์อย่างเดียว แต่ว่าทุกท่านจงอย่าลืมอย่าคิดว่าท่านเป็นพระอริยเจ้า จงอย่าคิดว่าท่านเป็นพระผู้ทรงฌาน ทำใจสบายๆแค่หลบชั่วเท่านั้นได้พอใจแล้ว หลังจากนั้นมาดึงสะเก็ดความดีที่องค์สมเด็จพระจินสีฝังไว้ในใจให้มันแน่น ดึงเอาเปลือกเข้ามาปะไว้ในใจให้มันแน่นกระชับหน่อยยังไม่ให้มันรั่ว ดึงกระพี้เข้ามาดึงแก่นเข้ามาให้ทรงตัว ถ้าอารมณ์เราเข้าศึกษาในขั้นของพระอนาคามี จะเป็นพระอนาคามีหรือไม่ไม่สำคัญ กำลังใจทรงได้คล้ายคลึงแบบนั้น หรือทำได้แบบนั้นเราก็พอใจ เรื่องทิพยญาณของท่านหลายจะมีสภาพแจ่มใสผิดปกติ สภาพทุกอย่างที่เห็นทางก็ด้วยกำลังของญาณจะชัดเจนแจ่มใสมาก ตอนนี้เราก็มานั่งเล่นกีฬาสมาธิของเราให้มันเพลินๆทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าถึงจับกำลังใจพระอนาคามีได้แล้วเป็นแล้วไม่เป็นไม่สำคัญ เราจิตก็เป็นสุข ทรงกำลังใจได้ว่าถ้าตายคราวนี้ถ้าเราไม่ละความดีอย่างนี้นรกเราไม่ไปแน่ อบายภูมิสี่เราไม่ไปแน่ทางที่ไปของเราอย่างเลวก็สวรรค์ อย่างกลางก็เป็นพรหม แต่เวลาก่อนจะตายจิตใจของเราเกิดไม่นิยมร่างกายของเราขึ้นมา ไม่นิยมร่างกายคนอื่นขึ้นมา ไม่นิยมวัตถุธาตุต่างๆขึ้นมาเราก็ไปนิพพาน ตั้งแต่การศึกษาอารมณ์ของพระโสดาบันขึ้นมา ท่านที่ได้ทิพยญาณสามารถจะเห็นนิพพานได้ชัดเจนแจ่มใส ตามสมควร แต่ว่าพอถึงอนาคามีศึกษาพระอนาคามีนี่ชัดมากเหมือนกลางวันเวลาเที่ยง เราจะเห็นเทวดาหรือพรหมเหมือนกลางวันเวลาเที่ยง พระอริยเจ้าที่เข้านิพพานไปแล้ว คำว่านิพพานนิพพะแปลว่าดับ ดับจากอารมณ์ของความชั่วดับจากอารมณ์ของความอิจฉาริษยาต่างๆ ดับอารมณ์ของการบ้าคลั่งเห็นคนอื่นดีทนไม่ไหว อารมณ์ทั้งหลายเหล่านี้ดับจากอารมณ์ที่เข้าถึงท่านที่เข้าถึงนิพพาน ดับราคะความรักดับโลภะความโลภดับโทสะความโกรธดับโมหะความหลง ทั้งหมดนี้แม้แต่ละอองก็ไม่มี นั้นท่านผู้นี้มีสภาพไม่สูญตามที่เรานึก ถือว่าเป็นทิพย์พิเศษ ถ้ากำลังใจของเราเป็นทิพย์ไล่ๆกับท่านเราสามารถจะเห็นท่านได้ เพราะความละเอียดของกายไม่เท่ากัน ความละเอียดร่างกายของคนในหยาบมากคนในสัตว์ ร่างกายของผีละเอียดกว่าคน ถ้าผีไม่ต้องการให้คนเห็นคนก็จะเห็นไม่ได้ เว้นไว้แต่ว่าจะได้ทิพกุยานที่มีกำลังสูงกว่า ร่างกายเทวดาละเอียดกว่าผี ถ้าเทวดาไม่ต้องการให้ผีทั้งหลายเห็นผีก็เห็นไม่ได้ ร่างกายของพรหมละเอียดกว่าเทวดา ถ้าพรหมไม่ต้องการให้เทวดาเห็นเทวดาก็เห็นไม่ได้ ร่างกายของพระที่ไปนิพพานละเอียดกว่าพรหม ถ้าพระที่ไปนิพพานแล้วไม่ต้องการให้พรหมเห็นพรหมก็เห็นไม่ได้ ตอนนี้ถ้าเราทำใจคล้ายคลึงท่าน ลอกเลียนปฏิปทาของท่านไม่ใช้ มันก็เหมือนกับคนที่อยู่ด้วยกันและปฏิบัติคล้ายคลึงกันคบกันได้ชั้นใด เรากับพระที่นิพพานก็มีสภาพเช่นเดียวกัน ถ้าเราปฏิบัติคล้ายคลึงท่านท่านก็ไม่รังเกียจเราถ้าเราอยากจะเห็นท่านก็ให้เห็น นี่ขอบรรดาท่านทั้งหลายที่ถือว่าการเอานิพพานเป็นที่ทัศนาจร มันไม่ใช่ทัศนาจรได้ทุกคนหรอกคนเลวๆนะไปไม่ได้ แม้แต่ความรู้สึกว่าการจะเข้าไปจะไปนิพพานยังคิดไม่ถึงเลย คนที่เห็นได้ไปได้ต้องมีกำลังใจสะอาดคล้ายคลึงกัน รวมความว่าคนกินเหล้าคบกินเหล้าคนกินเหล้าได้คนกินน้ำหวานคบคนกินน้ำหวานได้ คนพูดมากคบคนพูดมากได้คนพูดน้อยคบคนพูดน้อยได้ คนชอบอิจฉาริษยาคนคบกับคนที่ชอบอิจฉาริษยาคนได้เพราะเผ่าพันธุ์เดียวกัน นี่คนที่จะเห็นเทวดาเห็นพรหมเห็นนิพพานก็ต้องมีปฏิปทาคล้ายคลึงท่าน จะถึงแม้ว่ายังไม่เป็นก็ยังคบกับท่านได้ อย่างท่านบรรดาท่านรัฐมนตรีทั้งหลายท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านปลัดกระทรวงท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ชาวบ้านเข้าถึงท่านยาก เพราะมีปฏิปทาไม่คล้ายคลึงกับท่าน แต่ว่าข้าราชการชั้นผู้น้อยรองลงมาเข้าถึงท่านได้เพราะมีปฏิปทาคล้ายคลึงกัน มีงานร่วมกันข้อนี้ฉันใด แม้เทวดาก็ดีพรหมก็ดีพระอริยเจ้าที่นิพพานไปแล้วก็ดีก็มีสภาพอย่างนั้น ตอนนี้มาคุยกันแล้วก็มาศึกษาเรื่องปฏิปทาของพระอรหันต์ อย่าลืมว่าก่อนที่จะทำอะไรต่อไปเนี่ยทบทวนความต้นเสียก่อน สิ่งที่ควรละอะไรบ้างตัดเสียก่อน สิ่งที่ควรสะสมอะไรบ้างสะสมให้ทรงตัวเสียก่อน อย่ารีบกระโจนยกหม้อข้าวต้มร้อนๆดื่มทั้งหม้อมันจะตาย การจะเป็นพระอรหันต์ก็เหมือนกันไอ้เป็นหรือไม่เป็นไม่เป็นไรไม่ช่างเถอะ เราจะศึกษาปฏิปทาของท่านก็เช่นเดียวกัน จะต้องไล่เบี้ยความชั่วทิ้งไป เก็บผลความดีขึ้นมาไว้ในใจครบถ้วนบริบูรณ์จึงถึงขั้น ปฏิปทาของพระอนาคามี หลังจากนั้นก็เก็บตกความดีของพระอรหันต์ ท่านที่ผ่านอนาคามีผลมาแล้วจะเป็นพระอรหันต์ดูตามแบบไม่หนัก เพราะว่ากิเลสหนักๆจริงๆตัดไปหมดในขั้นพระอนาคามี ตอนนี้เหลือแต่ยุงกับลิ้นโตไม่โต ที่จะลืมนะยุงกับลิ้นจับตัวยากเหมือนกันถ้าเผลอก็กัด แต่นั้นไม่เป็นไรพระองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคสอนให้เรามีสติสัมปชัญญะ เรามีปัญญา เรามีความเพียร เรามีความอดทน เรามีสัจจะเรามีการตั้งใจดี อารมณ์เราเยือกเย็นเพราะเมตตา เรามีทานความดีเรามีศีลความดี เราตัดสินใจเพื่อนิพพานด้วยเนกขัมมะ อุเบกขาเรามีกำแพงกั้นไม่ให้ความดีทั้งหลายเหล่านี้ไหลพ้นไปจากเรา แล้วกั้นไม่ให้ความชั่วไหลเข้ามาถึงเรา อันนี้ก็เลยเป็นของไม่ยาก ก็นั่งมองดูว่าพระอรหันต์ ลิ้นและยุงทั้งหลายเล็กๆมีอะไรบ้าง เราตั้งท่าจับ มีอยู่ห้ากลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งเรียกว่ารูปราคะคือความหลงในรูปฌาน กลุ่มที่สองเรียกว่าอรูปราคะความหลงในอรูปฌาน รูปฌานและอรูปฌานนี่เป็นของดี เราต้องทรงตัวไว้ แต่ว่าอย่าหลงว่าดีแค่นั้น เอาไว้เป็นม้าสำหรับขี่บุกต่อไป หรือว่าเอาไว้เป็นช้างสำหรับตัวเข้าสู่สงครามเวลาจะรบกับข้าศึกขี่ช้างขี่ม้า ฌานทั้งสองรายการก็เหมือนกันทำเหมือนกับม้ากับช้าง ช่วยกำลังใจของเราให้ฟันฝ่าข้าศึกคือกิเลสให้พินาศไป ใช้ปัญญาเป็นคมกล้าเข้าฟาดฟันข้าศึกด้วยปัญญาบารมี ใช้วิริยะความอดทน ต่อสู้กับข้าศึกไม่ใช่อดทน มีความภาคเพียรต่อสู้กับข้าศึกไม่ยอมแพ้ ใช้ขันติอดทนแต่ความเหนื่อยยากสัจจะทรงไว้ฉันจะต้องฆ่าเธอให้ได้ นี่เป็นกำลังใจที่เราจะจับลุงจับยุงจับลิ้นในขั้นพระอรหันต์ มองตอนนี้แล้วเราก็ไม่เมาในรูปฌานและอรูปฌาน ตามแบบท่านเขียนไว้อย่างนี้ แต่ว่าเนื้อแท้จริงๆของบุคคลผู้ปฏิบัติ ถ้าหลงเฉพาะในรูปฌานและอรูปฌานก็เป็นพระโสดาบันไม่ได้ ในเมื่อเป็นพระโสดาบันไม่ได้ก็เป็นพระอนาคามีไม่ได้ ความจริงตัวไม่หลงมาตั้งแต่ต้นแล้วถ้าได้เขียนไว้เราก็ต้องพูดกัน ข้อนี้ก็ผ่านไปเพราะไม่ยาก ต่อมามานะการถือตัวถือตน ตอนนี้ต้องใช้อาวุธพิเศษขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว การถือตัวถือตนว่าเราดีกว่าเขาเราเสมอเขาเราเลวกว่าเขาทำให้จิตฟุ้งซ่าน ถ้าเราจะหักหานด้วยปัญญาปัญญามันยังมืด ใช้ได้ปัญญานะใช้ได้แต่ช้าไป ต้องเอาเครื่องช่วยปัญญาเอาม้าเข้ามาอีก ม้าอันนี้ก็คือปุพเพนิวาสานุสติญาณ การระลึกชาติได้ถอยหลังลงไป ใครเขาดีกว่าเราในฐานะเช่นไร ทบทวนว่าเราเคยเกิดมีสภาพฐานะเช่นนี้ไว้แล้วกี่ชาติภาพนั้นจะปรากฏ แล้วก็ดูต่อไปว่าชาตินั้นเราชื่ออะไรพ่อแม่ชื่ออะไรลูกเมียชื่ออะไรตัวเราชื่ออะไร มีความสุขมีความทุกข์เป็นยังไงมีสมบัติขนาดไหน และขณะที่ทรงชีวิตอยู่อย่างนั้นมีความสุขและมีความทุกข์ ร่างกายเราทรงตัวดีหรือมีการเสื่อมทรามเป็นธรรมดา มีอาการป่วยไข้ไม่สบายไหมและมีความตายในที่สุดหรือเปล่า ในที่สุดเราก็จะพบว่าคนที่มีฐานะดีขนาดไหนก็ตาม ก็มีสภาพไม่ต่างกับยาจก นั่นคือเกิดแล้วแก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตายจิตใจวุ่นวายเหมือนกัน ยาจกจริงๆยังมีความวุ่นวายน้อยกว่ามหาเศรษฐี ผมพูดอย่างนี้ท่านลองไปศึกษามหาเศรษฐีดูผมพบมาหลายรายแล้วผมศึกษาจากตัวเองท่าน ว่าท่านมีความสุขมีความทุกข์ไปยังไงก็พบตามความเป็นจริงว่าท่านไม่ได้มีความสุขจริงตามที่เราคิด รองเท้าของท่านคู่หนึ่งเป็นหมื่นเป็นแสน บ้านของท่านหลังหนึ่งเป็นร้อยล้านพันล้าน เงินของท่านนับไม่ไหว แต่ท่านก็แก่ลงไปทุกวันทุกวัน ความวุ่นวายในใจของท่านมากกว่าเราเยอะ ก็รวมความว่าการทะนงตน แล้วถือว่าต้องสยบตนไปเห็นเขาดีกว่าหมดไป นี่ตัวเสมอกันก็ดีตัวที่เลวกว่าเราก็ดี เราคิดว่าเราเลวกว่าเขาเสมอเขาเขาเลวกว่าเราเราเลวกว่าเขา ถ้าใช้กำลังของปุพเพนิวาสานุสติญาณทบทวนไปอย่างนี้จิตใจเราก็จะเป็นสุข เลิกมีทุกข์เริ่มถือเลิกถือตัวถือตน ถ้าหากว่ารังเกียจสัตว์ประเภทไหน ก็ทบทวนลงไปว่าเราเคยเกิดเป็นสัตว์ประเภทนี้บ้างไหม ที่เราเกิดอย่างนี้เพราะกฎของกรรมอะไร เกิดเป็นคนดีคนเลวคนชั่วก็เหมือนกันเพราะกรรมอะไร ถอยมาถอยไปเราก็จะหมดการมานะเขินถือตัวถือตน มีแต่ตัวเมตตาปราณี เห็นว่าเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันเท่านั้น นี่ข้อนี้เราตัดไปได้อย่างสบายถ้ามีปุพเพนิวาสานุสติญาณ และต่อจากนั้นไปก็อุทธัจจะ อารมณ์ที่ฟุ้งซ่าน อรหัตมรรคนี่ท่านจะฟุ้งไปไหนของท่าน แต่มันก็ยังมีอารมณ์อยู่ การตัดอารมณ์ในการฟุ้งซ่านก็อรหัตมรรค ในเมื่อเราได้มโนมยิทธิ เราก็ใช้กำลังใจเวลานี้ถ้าจิตใจสะอาดขนาดนี้ถึงแม้ว่าเราจะไม่เป็นพระอริยเจ้า เราเดินตามเงาของพระอริยเจ้า อย่างน้อยๆกลิ่นไอของพระอริยเจ้าก็เข้ามาถึงใจเรา เรื่องของพระนิพพานเป็นเรื่องไม่หนักตอนนี้จิตใจจะแจ่มใสมาก จะพบเทวดาหรือพรหมหรือพบพระอริยเจ้าเหมือนเวลาตะวันเที่ยงพระอาทิตย์เที่ยงที่ไม่มีเมฆบัง จะมีความชัดเจนแจ่มใสสัมผัสกันได้เป็นอย่างดีพูดคุยกันได้สบาย แต่ว่าไม่ได้ใช้วิญญาณคุยนะ วิญญาณนี่มีสภาพความรู้สึกจิตก็คุยไม่ได้จิตมีสภาพนึกคิด ที่คุยกันเขาใช้อธิสมานกายคุยกัน ท่านมีอธิสมานกายของเราก็มีอธิสมานกาย คืออธิสมานกายที่มีสภาพไม่ตาย ร่างกายภายนอกตายได้อธิสมานกายไม่ตายมันก็มีมือมีเท้าเหมือนกันมีปากมีหูเหมือนกัน แต่ว่าขาดธาตุน้ำดินลมไฟ เป็นอากาศธาตุ ฉะนั้นคนที่เที่ยวได้ด่าชาวบ้านเก่งๆเป็นคนที่มีบาปอกุศลไม่มากไม่รู้จักเรื่องนี้หรอก เขาบอกว่าอวิญญาณไม่มีปากไปพูดกันได้ยังไงถูกต้อง ถ้ามีความฉลาดแค่วิญญาณแล้วก็มันก็พูดกันไม่ได้ หรือมีความฉลาดแค่จิตก็ยังพูดกันไม่ได้ ถ้ามีความคิดความรู้สึกมีความสามารถรู้จักทัศทิศใช้อธิสมานกาย คุยกันเมื่อไรก็ได้ ถ้าใครจะมาสอบสวนแล้วก็ทำเจโตวิริยญาณให้ได้เสียก่อนนะ ถ้าได้เจโตวิริยญาณเมื่อไรก็พอสอบสวนกันแล้วไม่ต้องมาถามนั่งสอบอยู่ที่บ้านนั่นแหละ นอนสอบอยู่ในมุ้งจะเข้าใจเอง แล้วก็จะมีใครบ้างไหมจะกล่าวว่าผมเป็นอวดอุตริมนุสธรรม อันนี้ผมพูดตามหลักวิชาของพระพุทธเจ้า ถ้าหาว่าผมอวดอุตริมนุสธรรมไม่ครบก็ดี ผมจะได้แยกนิกายออกเป็นอิสระ ไม่ขึ้นกับใครทั้งหมด ผมจะขอขึ้นตรงต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าผมบวชนี่ผมอุทิศตัวตรงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ได้บวชอุทิศตัวตรงเพื่อเป็นลูกศิษย์ของคนพาลใดๆ นักพาลทั้งหลายเนี่ยผมไม่เคยคิดว่าเขาเป็นผู้บังคับบัญชา ฉะนั้นผมยังอยู่ของผมเป็นสุขที่นี่ผมซื้อของผมญาติโยมซื้อให้ แต่ผมก็เป็นนึกว่าเป็นที่ผมเป็นนึกว่าเป็นที่ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ว่าไปไม่ได้นึกว่าเป็นที่ของคณะผ่านคณะใดคณะหนึ่ง เราก็มาคุยกันไป ในเมื่ออุทธัจจะมันเกิดขึ้นความท้อถอยคิดว่าอย่าเพิ่งไปนิพพานเลย มันเหนื่อยนอนพักแค่นี้ดีกว่า ก็เป็นอันว่าเราก็ไม่เลิกเราก็ไม่พูดไม่คิดอย่างนั้นแหละ ไปซะเลยได้มโนยิธิแล้วไปนิพพาน ถ้าได้ทิพคุยานมองดูนิพพานเห็นชัด ที่พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสว่านั่งอยู่ตรงนี้คุยกับเทวดาหรือพรหมก็ได้ คุยกับพระอริยเจ้าที่ปณิพพานแล้วก็ได้ มองดูท่านคุยกับท่านถามว่าการเป็นเทวดาต่อไปเป็นพรหมต่อไปมีความสุขและความทุกข์ และความสุขนั้นถ้ายังมีแต่เทียบกับนิพพานใครจะสุขกว่ากัน ก็รวมความว่าสู้นิพพานไม่ได้ ฉันเหลือกำลังใจนิดเดียวเราจะเก็บไว้ทำไม ตัดสินใจไว้โดยเฉพาะ ท่านได้ทิพยญาณ เช้ามืดมองดูนิพพานทุกวัน ให้เห็นสภาวะของนิพพานว่าเป็นสุขเปรียบเทียบกับเทวดาหรือพรหม ถ้าได้มโนมยิทธิหรืออภิญญาไปนิพพานทุกวัน เปรียบเทียบความสุขของมนุษย์โลกเทวโลกกับพรหมโลกกับพระนิพพานใครดีกว่ากัน ก็จะพบว่าอารมณ์ที่ทรงอยู่ที่นิพพานมีความเยือกเย็นมากมีแต่อารมณ์เบา ไม่มีความหนักไม่ได้นิดเดียวขนาดแค่นี้ แล้วก็สามารถจะตัดอุทธัจจะได้แบบสบายๆ หลังจากนั้นกิเลสใหญ่ตัวหนึ่งคืออวิชชา ความจริงได้ถึงขั้นนี้แล้วอวิชชาไม่ต้องตัดก็ได้ เพราะว่าไม่มีกำลังเหลือ ถ้าวิชายังมีกำลังกล้าเราก็ทำไม่ได้แม้แต่ศีล ถ้าถึงแค่นี้อวิชชาไม่มีความหมายท่านก็เขียนไว้อย่างนั้นเอง เขียนไว้เพื่อว่าคนที่ก็เดินทางตรง ไม่ต้องข้าวก้าวทีละขั้นบางขั้นขึ้นมาตรงเพื่ออรหันต์เลย บางท่านมาเป็นพระโสดาบันวตีเพื่ออรหันต์เลย เขาก็มาตีกันตรงอวิชชานี้ อวิชชาแปลว่าความโง่ ที่มีความเข้าใจว่ามนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลกมีความสุข แล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณา หาความเป็นจริงด้วยกำลังของทิพยจักขุญาณบ้าง ด้วยกำลังของปุพเพนิวาสานุสติญาณบ้าง และด้วยกำลังของอตีตังสยานบ้าง อตีตังสยานดูกำลังของคนอื่นว่าเขาเคยเป็นเทวดาหรือพรหมหรือเปล่า ปุพเพนิวาสานุติญาณดูกำลังของเราเองว่าเคยเป็นมนุษย์เทวดาหรือพรหมหรือเปล่า เป็นสัตว์นรกเป็นเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉานหรือเปล่า แล้วก็ปุพเพแล้วก็ ทิพคุยานดูสภาพความเป็นจริงของพระนิพพาน ว่าดีขนาดไหนเทียบกันแล้วสู้นิพพานไม่ได้ กำลังใจเราก็จะรักตัดอารมณ์ได้ง่ายๆคือตัดอารมณ์แจกความเป็นต้องการเป็นคนเป็นเทวดาหรือพรหมอย่างง่ายๆหวังอย่างเดียวคือพระนิพพาน นี่หมายความว่าเราเรียนแบบพระอริยเจ้าในขั้นของวิชาสาม เพราะว่าอุทุมบริกาสูตรที่พระพุทธเจ้าพูดตามหลักสูตรของวิชาสาม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยืนยัน ว่าพระองค์ทรงแนะนำพระสาวกด้วยหลักสูตรของวิชาสาม อันนี้ละบรรดาท่านพุทธบริษัทในเวลาอีก3 นาที จะพูดอะไรไปมากก็ไม่เป็นเรื่อง ความจริงการพูดน่าจะจบเพียงเท่านี้ แต่ว่าท่าน ผู้มีพระคุณ ขอร้องให้พูดอีกสักหนึ่งคัดเศษ เป็นคัดเศษที่8เป็นการกล่าวความรู้สึกต่างๆที่ท่านเห็นสมควรก็ขอปฏิบัติตามท่าน ฉะนั้นขอบรรดาเพื่อนพระภิกษุสามเณรทั้งหลาย และญาติโยมพุทธบริษัท กำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทไต่เต้าเดินมาตามปฏิปทาของพระอริยเจ้า แต่ว่าทุกคนจงอย่าหลงว่าเราเป็นพระอริยเจ้า ใครก็ถามว่าเป็นพระอริยะแล้วหรือยัง บอกต้องรอพระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ก่อน ถ้าพระพุทธเจ้ายังไม่พยากรณ์เพียงใดเราจะไม่เชื่อใจว่าเราเป็นพระอริยเจ้า และบังเอิญจะมีภาพใดภาพหนึ่งปรากฏขึ้น ทำตนว่าเป็นพระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ เราก็แค่รับฟังแต่ไม่เก็บไว้ปฏิบัติตาม เราจะไม่ยอมเชื่อใจแล้วว่าเราเป็นพระอริยเจ้า และเราจะไม่ทะนงตนของเราเองว่าเป็นพระอริยเจ้า เดี๋ยวจะต้องคิดไว้เสมอว่าถ้าเรายังไม่ตาย ยังไม่ไปถึงพระนิพพานเพียงใดเรายังดีไม่พอ เราจะยังไม่อิ่มไม่เบื่อในการประกอบความดีจะทำความดีต่อไป ทั้งนี้ก็เป็นการปฏิบัติ ด้วยความมั่นคงตามที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำเอาลาบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน มองดูเวลามันก็30 นาทีพอดี สำหรับวันนี้ก็ต้องลาก่อน ขอความดีที่องค์สมเด็จพระชินวรทรงประทานทั้งหมด จงมีแด่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทและภิกษุสามเณร ผู้เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคตทุกท่านจงเข้าถึงนิพพานในชาตินี้โดยทั่วถึงกันสวัสดี